คิดว่าสิได้อัน พาอีแม่ไปแต่เช้า อีแม่เพิ่นติดธุระอีกล่ะ สรุปแล้วสิได้ไปหรือบ่ได้ไปวะมื้อนี้ บ่ได้ไปมื้อนี้ก็มื้ออื่น สบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เวียกจักกะหลายอีหลีหลอ จักสิปลูกข้าวโพดบ่จักสิอิหยัง มาจิโน่ เอาเราจกเนาะ จับกล้องดูนี่ สิเก็บหมากบวบขายนี่ คุณพี่ ซื้อช่วยหนูด้วย ไม่หายหน้ามันแต่มือใดนี่
แต่หึงเลย
โอ๊ย ในเฮือนเขาบักไก่หรือบ่ปาร์ตี้หรือบ่ มาจิโน่
ใน ในเฮือนน่ะนะ ในวัดนะในข้างวัด
ทางวัดทางนี้บ่
เออแม่น ข้างวัดจังพี่
ไก่มันบ่ไก่ มันบ่ได้เอา มันบ่ได้มาเอาน้ำแข็งมาเนาะ ว่าสิขึ้นสวรรค์ว่าไป พาอีแม่ไปแล้วก็ สิไปเบิ่งนางอำมาลาเป็นแนวใด ลุกไปถ่ายคลิปได้แหละแต่แต่ยังสะลึมสะลืออยู่ ยังเป็นบ้าคือเก่า จะแม่นซาด แหน่ ปวดรุดซ้ำ ป๊าด ต้นหมากบวบเฮาจะแม่นงามพี่น้องเอ้ยบาดนี้นะ พี่น้อง แบบงามแฮงน่ะ เออ อืม ให้มันเกี่ยวกับพุ่น แมงภู่ก็หลายแท้ว่าสู แมงภู่ มามาพี่น้องมา เหยียบหมักบวบพะนะมึงดูเต็มตีนเลยสู
<laughs> บ่เห็น
กระโพดกระโพ
บ่เห็น
โอ้ย
มาแต่เบิ่งกล้อง
ใต้เน่ามึงเอ้ย ว่าสิพาจีโน่ขึ้นไปเที่ยวสวรรค์เลยมื้อนี้ ไปเบิ่งดู อ๋อ จีโน่ ไปเบิ่งมันใหญ่แล้วก็บ่พากันเก็บ
นะบวบใหญ่
สาย
พี่
เออ มาซื้อเฮ้ยมาซื้อ อย่าหมอก ถอย นั่งลง เออ บวบก็ บวบก็เยอะ พิษคิ้วเลยพี่น้องเอ้ยเห็ดข้างต่ำโพด มันพอกระเทิน ใช่เลยแน่มาฟังนะคือจะมาเห็น เห็ดข้างมันต่ำโพดพี่น้อง พิษคิ้วแล้ว นี่ย่อยในใหญ่จังสินะ ยังอ่อนอยู่ได้ ปลอดสารพี่น้องปลอดสาร บ่มีสารอันตรายเพราะว่า บ่ได้ใส่ยา บ่ได้เร่งยาเร่งหยังตั้งแต่โดนล่ะ เพราะว่าหมามันสิบ่งามงามคือเก่าเนาะ คุณพี่ คุณพี่ช่วยซื้อไปแจกได้ไหมคะ มันเกือบเป็นหนึ่งของหอยเอื่อย
ยังบ่เห็น
อย่างไปอย่างมาพอไปเหยียบหมักบวบกูเต็มตีน เป็นศาสตร์จีโน่ เออ มักเล่นก็เต็มต้นอยู่ซุกเต็มต้นมักเล่นนะ โอ้ ก็บ่มีไผเก็บนะ เอากล้องมาจิโน่
เหยียบบักบวบอีก
แมงภู่มึงก็จะมาบินใส่กูแล้วกูย้าน โอ้ย หน้าก็ยังบ่ทันล้างเลยนี่ ดู ฝั่งทางนี้บ่เป็นหมากอันนี้ <coughs> หมากถั่วมันคือดรอปวะ ไปหาแนวมาใส่ไป โอ้ย เอาหมากบวบมาแล้วมาพี่สิมาเก็บหมากเล่นนี่ มึงดูผู้ ว่างๆแล้วเปิดน้ำใส่ในเด้อนี่ในผักซีนี่เด้อ สุกแดงหุง สุกแดงหุงอยู่ก็บ่มีผู้ใดมาเก็บ ถ้าแต่ซื้อบ่สู หือ ก็คนไม่ชอบปลูกอะเนาะ ต่อให้เห็นเต็มตามันก็บ่สะออนดอกคนมันบ่มักปลูก เก็บได้แม่มักเล่นน้อยนะ จะไปเฮ็ดแนวได้นี่ สิไปเอาในมันไว้เฮ็ดแนว เอา ไปกินละบาดนี่สู
นี่แหละ
ปิดเอาแต่หน่วยมันนะ เอาเบิดพวงบ่ จั่งซี้บ่ ตัวน้อยนี่ก็สิไปเฮ็ดแนวคือกัน ตำใส่หมากหุ่งพี่น้อง โอ้ อย่ามันแตกเด้เนาะ โอ้ย บ่ได้ผูกเครือคือแล มันลามไปนำขี้ดินนะบาดนี้นะ นี่ต้องผูกขึ้นจั่งซี้ ดึงหลิหลิหลิเอาเลย พี่น้องส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง บักถั่วนี่ก็รดน้ำอยู่บ่นี่ หึ กูบ่อยู่นี่มีแต่แนวสิตายเบิดนะ เบิ่งสภาพแล้ว หมากบวบนั้นยังงามอยู่ ยังสี่ นี่สิมาปลูกใหม่บ่วะ หรือว่ามื้อแลงบ่วะ หรือมื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้าพู้นแหละจั่งสิปลูก วันอาทิตย์ ส่ำนี้ซะเกินพี่น้อง ขอบคุณหลายๆทุกคนที่ติดตามเด้อ พ้อกันใหม่